สิ่งที่อยู่ในซุปน่ากลัวจนวิ่งหนีไป ในที่สุดพวกเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เพื่อนของพวกเขาพูดนั้นเป็นความจริง นี่คือซุปที่อ่อนที่สุดในโรงอาหารของโรงเรียน ใครกินซุปนี้ก็ชมไม่หยุด ที่แปลกคือแค่ชั่วค่ำคืนซุปนี้อร่อยกว่ามาก หลายคนสงสัยว่าป้าคนขายเพิ่มอะไรลงไป ก้องเป็นคนมาแรงในอินเทอร์เน็ต เขาได้ใช้โอกาสนี้ ก้องหาที่วางแล้วเปิดเครื่องถ่ายทอดสด จากนั้นเขาก็เริ่มมองไปรอบๆ เห็นว่ามีคนดูเข้ามาเยอะ เขาหยิบเครื่องดูดควันขึ้นมาดูหม้อซุป หัวสุนัขเหรอ เป็นหัวสุนัข ป้ากล้าดียังไงให้พวกเรากินเนื้อสุนัข จำนวนผู้ชมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาเริ่มกล่าวหาว่าป้าจุงจับหมาจรจัดมาทำซุป กลายเป็นเรื่องใหญ่ ทางโรงเรียนก็เริ่มสืบสวน แน่นอนว่าก้องกลายเป็นฮีโร่ในโรงเรียน เป็นที่รักของใครหลายคน เขายังสักเป็นของที่ระลึกอย่างมีความสุขอีกด้วย แต่ชื่อเสียงอยู่ได้ไม่นาน วันรุ่งขึ้นก้องรู้สึกว่ามีคนกำลังติดตามเขา เมื่ออยู่ในสนามฟุตบอลคนสวมเสื้อคลุมสีดำดึงมีดออกมา แล้วแทงเขาโดยตรง ก้องกลัวจนตะโกนขึ้น แต่ในสายตาของทุกคนมีเพียงเขาคนเดียวที่อยู่ที่นั่น ก้องไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาคิดว่าป้าจุงกำลังแก้แค้นเขาอยู่ เขาโกรธและไปร้านที่ร้านของป้า วิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอบอกลูกชายมาฆ่าเขา ป้าจุงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ก้องชี้ไปที่รูปอย่างรวดเร็วแล้วบอกว่านี่คือคนที่เพิ่งไล่เขาไป ป้าจุงเห็นแบบนั้นเลยเก็บภาพไว้ในอก ก้องโกรธรีบวิ่งไปหาใครสักคน ในที่สุดลุงข้างๆก็ทนไม่ไหวแล้ว เขาบอกว่ามีเพียงป้าจุงอาศัยอยู่ที่นี่ ส่วนลูกชายหายไปหลายสัปดาห์แล้ว เขาถูกตัดศีรษะ จนถึงตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย ขี้เถ้าอยู่บนแท่นบูชานั่น คำพูดของเขาทำให้ใจของทุกคนอ่อนลง ในขณะนี้ครูใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นหยุดก้องไว้ และเอาผลการตรวจของหัวนั้นออกมา บอกว่าหัวนี้เป็นแค่หัวไก่ ไม่ใช่แมวหรือหมาเลย ความคิดเห็นของประชาชนเปลี่ยนไป ป้าจุงกลายเป็นเหยื่อที่น่าสงสาร ส่วนก้องกลายเป็นปีศาจที่ให้อภัยไม่ได้ จากนั้นการกระทำบ้าๆของเขาก็ถูกโพสต์บนอินเทอร์เน็ต พวกเขาทั้งหมดขอให้เขาขอโทษป้าจุง แม้แต่เพื่อนสนิทก็แนะนำให้ก้องเป็นคนที่รู้ขีดจำกัดของตัวเอง ได้ยินดังนั้นก้องก็รู้สึกหดหู่ เขาเห็นชายชุดดำคนนั้นชัดเจนมาก เขานั่งอยู่ในมุมเพื่อบรรเทาอารมณ์ของเขา จู่ๆก็มีแมวเดินผ่านมา เขามีความคิดที่กล้าหาญ ก้องจับแมวแล้วแอบเข้าไปในเคาน์เตอร์ของป้าจุง แต่เขาไม่จำเป็นต้องใส่ร้าย เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าน่ากลัวกว่ามาก เขากำลังจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปแต่ไม่สามารถถ่ายภาพอะไรได้เลย ชายชุดดำปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ก้องหันหลังกลับไม่เห็นใคร เขาโกรธและด่าว่าแน่จริงก็ออกมาดวลกันเลย หลังจากได้ยินดังนั้นเขาก็ถอดหมวกออกอย่างใจเย็น ก้องกลัวและรีบวิ่งออกไป โชคดีที่ได้พบกับผู้จัดการ แต่พวกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ก้องพูด เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจับมีดเดินไปที่เคาน์เตอร์ของป้าจุง ใกล้จะได้หลักฐานสำคัญแล้ว เขาเปิดถุงพลาสติกสีขาว ก้องรู้สึกกลัวมาก ไม่คิดว่าป้าจุงจะใช้หัวลูกชายทำซุป ทันใดนั้นชายชุดดำก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ก้องไม่กล้าต่อต้านแล้ว วินาทีนี้ป้าจุงปรากฏตัวขึ้น พอแล้วลูก ไม่ต้องบอกก็เดาตอนจบของก้องได้
Mera Num Roshan
小帅的结果可想而知。第二天一早。
แต่มีเพื่อนสองคนตะโกนขึ้น เพื่อนของก้องก็กลัวจนฉี่ใส่กางเกง เพราะเนื้อในน้ำซุปมีรอยสักแบบเดียวกับก้อง